สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะ เข้าสู่รายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์ค่ะ ซึ่งรายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์นะคะ จะมาอัปเดตข่าวสารในแวดวงของบริษัทจดทะเบียน ตลอดจนความเคลื่อนไหวของภาวะตลาดหุ้นในรอบสัปดาห์ ตัวเลขเศรษฐกิจ คอมเมนต์เศรษฐกิจที่น่าสนใจค่ะ โดยข่าวไหนที่เป็นประเด็นเด็ดเป็นประเด็นร้อนนะคะ เราจะนำมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังในเป็นประจำนะคะ ในทุกๆวันศุกร์ช่วงเย็นแบบนี้ค่ะ วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันนะคะ อนุภาสิริรวงค่ะ เราพบกันในวันศุกร์ที่ 1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 นะคะ โดยคุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์ได้ผ่านทางช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์นะคะของสำนักข่าวหุ้นอินไซด์ได้ทุกแพลตฟอร์มค่ะ เริ่มอัปเดตกันเลยนะคะกับภาพรวมตลาดหุ้นไทยสัปดาห์นี้นะคะ ภาพรวมนั้นแกว่งตัวค่ะ และมี upside ที่ค่อนข้างจะจำกัดค่ะ หลังเริ่มเข้าสู่ช่วงการรายงานผลประกอบการไตรมาสที่ 3/67 ของบริษัทจดทะเบียนนะคะ ซึ่งกลุ่ม Real Sector ก็ประกาศกันมากขึ้นในสัปดาห์นี้ค่ะ รวมทั้งรอปัจจัยใหม่ๆเข้ามาสนับสนุนนะคะ ขณะที่ปัจจัยต่างประเทศนั้นนะคะ นักลงทุนยังคงชะลอการลงทุนค่ะ เพื่อ จะรอดูผลของการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาในสัปดาห์หน้านั่นเองค่ะ ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจนะคะ สัปดาห์นี้นะคะของประเทศไทยมีดัชนีผลผลิตภาคอุตสาหกรรมนะคะ หรือว่า PMI เดือนกันยายนนะคะ ที่ประกาศออกมาค่ะ โดยออกมาหดตัว 3.51% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันปีก่อนนะคะ เป็น 92.44 ด้านอัตราการใช้กำลังการผลิตอยู่ที่ 57.47% ส่วน 9 เดือนแรกของปี 67 นะคะ อยู่ที่ 58.29% ค่ะ รวมทั้งมีคอมเมนต์นะคะของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะ ได้มีการคาดการณ์ค่ะว่า GDP ปี 68 นะคะ จะเติบโต 3% ค่ะ พร้อมกับที่จะเร่งเดินหน้ามาตรการแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือน และหนุนต่างชาติเช่าที่ดิน 99 ปีนะคะ ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจของฝั่งต่างประเทศนะคะ สัปดาห์นี้มีฝั่งของสหรัฐอเมริกาค่ะ กระทรวงพาณิชย์สหรัฐนะคะ ได้เปิดเผย GDP ไตรมาสที่ 3/67 นะคะ ซึ่งเป็นการประมาณการครั้งที่ 1 ค่ะ ขยายตัว 2.8% Q on Q นะคะ โดยแรงหนุนมาจากการใช้จ่ายของผู้บริโภคที่แข็งแกร่ง แต่ต่ำกว่าที่ตลาดคาดไว้และชะลอตัวจากไตรมาสก่อนที่บวก 3.0% Q on Q ค่ะ ส่วนแวดวงของตลาดทุนนะคะ สัปดาห์นี้ตลาดหลักทรัพย์ได้มีการประกาศรางวัล SET Award นะคะ โดยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยค่ะ ได้ร่วมกับวารสารการเงินธนาคาร ประกาศรางวัล SET Award ประจำปี 2567 นะคะ โดยในกลุ่มรางวัล Business Excellence นะคะ นายศักดิ์ชัย พีชพัฒน์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Tisco Financial Group จำกัดมหาชนหรือ Tisco ค่ะ รับรางวัล Best CEO Award นะคะของเซตค่ะ ขณะที่นายพัชระอารยะการกุลค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Bluebik Group หรือว่า Bluebik ค่ะ รับรางวัล 2 รางวัลใหญ่ค่ะ ได้แก่ Best CEO Award ของ MAI และ Young Rising Star CEO Award ค่ะ ด้านของแวดวงบริษัทจดทะเบียนบ้างนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ ข่าวสารของบริษัทจดทะเบียนเป็นเรื่องของการรายงานงบการเงินนะคะ โดยไปอัปเดตกันนะคะกับงบของ SCC หรือว่าปูนใหญ่ค่ะ รายงานไตรมาสที่ 3/67 นะคะ มีกำไร 721 ล้านบาท ลดลง 70% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนค่ะ นายธรรมศักดิ์เศรษฐอุดม กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชน หรือว่า SCC ค่ะ ได้เปิดเผยนะคะว่าไตรมาสที่ 3 ของปี 2567 ค่ะ บริษัทมีรายได้จากการขายนะคะอยู่ที่ 128,199 ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ 2 เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน จากยอดขายที่เพิ่มขึ้นของ SCG Chemical และ SCGP ค่ะ และมีกำไรสำหรับงวดนะคะอยู่ที่ 721 ล้านบาท ลดลงร้อยละ 70 จากช่วงเดียวกันของปีก่อนค่ะ เนื่องจากรับรู้ขาดทุนจากการปรับมูลค่าสินค้าคงเหลือ และได้รับผลกระทบของอัตราแลกเปลี่ยนเงินบาทที่แข็งค่า ประกอบกับส่วนแบ่งกำไรจากบริษัทร่วมลดลงค่ะ ส่วนผลการดำเนินงานในช่วง 9 เดือนแรกของปี 67 นะคะ บริษัทมีรายได้จากการขายอยู่ที่ 380,660 ล้านบาทค่ะ ใกล้เคียงกับช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมาค่ะ เนื่องจากปริมาณขายที่เพิ่มขึ้นของ SCG Chemical และ SCGP ค่ะ ในขณะที่ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับซีเมนต์และการก่อสร้างมียอดขายลดลง และมีกำไรสำหรับงวด 9 เดือนแรกนะคะ 6,854 ล้านบาท ลดลงร้อยละ 75 จากช่วงเดียวกันของปีก่อน เนื่องจากมีการปรับมูลค่ายุติธรรมของเงินลงทุนปี 2566 และ SCG Chemical ค่ะ มีผลการดำเนินงานที่ลดลง จากการรับรู้ค่าใช้จ่ายของโรงงานปิโตรเคมีที่เวียดนามค่ะ ประกอบกับมีส่วนต่างราคาขายสินค้าเคมีภัณฑ์และส่วนแบ่งกำไรจากบริษัทร่วมที่ลดลงค่ะ มาต่อกันที่ Home Pro บ้างค่ะ Home Pro นะคะเผย Q3/67 นะคะกำไรสุทธิวูบ 5.94% ตามรายได้หดตัวค่ะ บริษัท Home Product Center จำกัดมหาชนหรือว่า Home Pro ค่ะ เปิดเผยนะคะว่าบริษัทมีกำไรสุทธิสำหรับไตรมาสที่ 3 ปี 67 เท่ากับ 1,442 ล้านบาทนะคะ ลดลง 91.13 ล้านบาท หรือ 5.94% ค่ะ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน โดยมีรายได้รวมนะคะจำนวน 17,012.63 ล้านบาท ลดลง 477.97 ล้านบาท หรือ 2.73% ค่ะ ทั้งนี้นะคะบริษัทมีรายได้จากสัญญาที่ทำกับลูกค้านะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยรายได้จากการขายสินค้า และรายได้จากการให้บริการรวมจำนวน 15,929.78 ล้านบาทค่ะ ลดลง 460.45 ล้านบาท หรือ 2.81% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน โดยการปรับตัวลดลงของรายได้นะคะเป็นผลมาจากการระมัดระวังในการจับจ่ายใช้สอยของผู้บริโภคที่เพิ่มมากขึ้นจากความกดดันทางด้านปัจจัยทางเศรษฐกิจต่างๆ รวมถึงการเข้าสู่ฤดูฝนของประเทศไทยค่ะ ซึ่งในปีนี้มีฝนตกเฉลี่ยสูงกว่าในช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อน ส่งผลให้เกิดน้ำท่วมในหลายพื้นที่นะคะ อีกทั้งโครงการปรับปรุงถนนหน้าโฮมโปรสาขาราชพฤกษ์ยังคงมีการดำเนินการอย่างต่อเนื่อง โดยจากสาเหตุที่กล่าวมานะคะทำให้ภาพรวมการเข้ามาใช้บริการที่สาขาของลูกค้าในช่วงไตรมาสที่ 3 ลดลงด้วยค่ะ ด้านกำไรขั้นต้นจากการขายสินค้าและให้บริการลูกค้านะคะ หรือว่า Home Service อยู่ที่นะคะ 4,309.32 ล้านบาท ลดลง 69.54 ล้านบาท หรือ 1.59% เมื่อเปรียบเทียบกับช่วงเดียวกันปีก่อน ทั้งนี้อัตรากำไรขั้นต้นต่อยอดขายเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ระดับ 27.05% จาก 26.72% ในปีก่อน ซึ่งเป็นผลมาจากการเพิ่มขึ้นของสัดส่วนสินค้าที่มีอัตรากำไรสูง โดยเฉพาะจากฝั่งธุรกิจเมกาโฮมค่ะ จาก Home Pro นะคะไปที่ Global House กันบ้างค่ะ Global House เผย Q3/67 กำไรสุทธินะคะลดลง 31.58% หลังยอดขายสาขาเดิมลดลงตามภาวะเศรษฐกิจที่ยังชะลอตัวค่ะ บริษัทสยาม Global House จำกัดมหาชนหรือว่า Global นะคะ เปิดเผยค่ะว่าณวันที่ 30 กันยายน 2567 ค่ะ บริษัทมีจำนวนสาขารวม 87 สาขานะคะ เพิ่มขึ้นจากระยะเวลาเดียวกันของปี 2566 จำนวน 6 สาขา โดยมีผลประกอบการประจำไตรมาส 3/67 เปรียบเทียบกับระยะเวลาเดียวกันของปีที่ผ่านมานะคะ มีผลกำไรสุทธิเฉพาะกิจการ 288.79 ล้านบาทค่ะ ลดลง 190.89 ล้านบาท หรือลดลง 39.79% และเมื่อรวมส่วนแบ่งกำไรจากเงินลงทุนในการร่วมค้าและการลงทุนในบริษัทย่อยแล้วทำให้บริษัทมีผลกำไรสุทธิตามงบการเงินรวมนะคะในไตรมาสที่ 3/67 อยู่ที่ 360.79 ล้านบาท ลดลงจากช่วงเดียวกันของปี 66 นะคะจำนวน 166.51 ล้านบาท หรือลดลงร้อยละ 31.58% ค่ะ ด้านรายได้จากการขายนะคะในไตรมาสที่ 3 นะคะเท่ากับ 7,181.76 ล้านบาท ลดลงจากช่วงเดียวกันของปี 66 จำนวน 158.70 ล้านบาท หรือลดลง 2.16% และสำหรับงวด 9 เดือนนะคะสิ้นสุดวันที่ 30 กันยายน 67 นะคะมีรายได้จากการขาย 24,664.63 ล้านบาทค่ะ ลดลงจากช่วงเดียวกันของปี 66 จำนวน 112.51 ล้านบาท หรือลดลง 0.45% ซึ่งก็เป็นผลมาจากการลดลงของยอดขายสาขาเดิมนะคะตามภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัว แม้ว่าบริษัทจะเปิดสาขาใหม่เพิ่มขึ้นอีก 6 สาขา นับจาก 30 กันยายน 2566 ค่ะ ส่วนงวด 9 เดือนแรกนะคะ บริษัทก็มีผลกำไรสุทธินะคะ รวมเท่ากับ 1,848.52 ล้านบาท ลดลง 270.09 ล้านบาท หรือว่าลดลง 12.75% เมื่อเทียบกับระยะเวลาเดียวกันของปี 66 นะคะ ตามการลดลงของยอดขายค่ะ ซึ่งผู้บริโภคส่วนใหญ่ยังคงมีความกังวล ต่อภาวะเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวช้า และค่าครองชีพที่สูงค่ะ รวมถึงผลกระทบจากสถานการณ์ความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์โลกค่ะ ไปกันที่ IND บ้างนะคะ ได้มีการแจ้งรับงานใหม่นะคะ คว้างาน 2 โปรเจกต์ใหญ่ค่ะ มูลค่ากว่า 647.90 ล้านบาทนะคะ หนุนให้ backlog พุ่งแตะ 1,831 ล้านบาทค่ะ ดร.พรพัฒน์ ณ ลำพูนค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Index International Group จำกัดมหาชน หรือ IND นะคะ เปิดเผยว่าบริษัทได้ลงนามในสัญญาว่าจ้างโครงการออกแบบพร้อมก่อสร้างสถานีสูบถ่ายและเพิ่มแรงดันสระบุรี โครงการส่วนต่อขยายระบบท่อขนส่งน้ำมันสายเหนือระยะที่ 3 สระบุรีอ่างทองค่ะ กับบริษัทบาฟขนส่งทางท่อจำกัด มูลค่าสัญญาก่อนภาษีนะคะ 524.86 ล้านบาทนะคะ ระยะเวลาดำเนินการ 22 เดือนค่ะ และก็ได้ลงนามในสัญญาว่าจ้างโครงการออกแบบพร้อมก่อสร้างสถานีรับน้ำมันอ่างทอง โครงการส่วนต่อขยายระบบท่อขนส่งน้ำมันสายเหนือระยะที่ 3 สระบุรีอ่างทอง มูลค่าสัญญา ก่อนภาษีนะคะ 123.03 ล้านบาทค่ะ มีระยะเวลาดำเนินการ 22 เดือน คิดเป็น 2 โครงการนะคะ มีมูลค่ารวม 647.90 ล้านบาทก่อนภาษีค่ะ ทั้งนี้ภายหลังการรับงานใหม่ข้างต้นนะคะ ก็ส่งผลให้บริษัทมีงานในมือนะคะ หรือว่า backlog นะคะ สิ้นสุดวันที่ 29 ตุลาคม 67 เพิ่มเป็น 1,832.10 ล้านบาท ไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ โดยบริษัทก็ยังคงมุ่งเน้นการเข้าร่วมประมูลโครงการต่างๆ ทั้งจากภาครัฐและรัฐวิสาหกิจค่ะ รวมถึงการขยายงานของภาคเอกชนให้มากขึ้น เพื่อขยายโอกาสการเติบโตทางธุรกิจและเพิ่มศักยภาพผลการดำเนินงานให้แข็งแกร่งค่ะ ด้านทิศทางธุรกิจในช่วงที่เหลือของปีนี้นะคะ เชื่อว่ายังคงขยายตัวได้อย่างต่อเนื่องค่ะ โดยมีปัจจัยสนับสนุนมาจากภาคอุตสาหกรรมก่อสร้างในส่วนของภาครัฐที่มีแนวโน้มฟื้นตัวดีขึ้น จากการที่รัฐบาลนะคะขับเคลื่อนมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจผลักดันให้มี งานโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ออกมา รวมทั้งโครงการสาธารณูปโภคพื้นฐานอื่นๆ ที่ยังมีแนวโน้มขยายตัวทำให้มีโอกาสเข้าร่วมประมูลโครงการออกแบบและก่อสร้างใหม่ๆเพิ่มอีกหลายโครงการค่ะ จึงคาดการณ์ว่าแนวโน้มผลการงานยังคงเติบโตได้อย่างต่อเนื่องค่ะ แล้วปิดท้ายกันนะคะกับหุ้น IPO นะคะ iRoyal ค่ะ ยอดจองซื้อ IPO ล้นหลามนะคะ พร้อมเข้าเทรด MAI 5 พฤศจิกายนนี้ค่ะ นายพนภัทร เมคาสุวรรณดำรงค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Interroyal Engineering จำกัดมหาชนนะคะ หรือว่า iRoyal ค่ะ เปิดเผยนะคะว่าบริษัทพร้อมนำหุ้นเข้าซื้อขายเป็นวันแรกในตลาดหลักทรัพย์ MAI วันที่ 5 พฤศจิกายนนี้ค่ะ โดยใช้ชื่อย่อว่า iRoyal ค่ะ และเชื่อมั่นด้วยว่าศักยภาพของบริษัทในการเป็น ผู้ให้บริการด้านวิศวกรรม เพื่อจัดหาและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ที่มีลักษณะเฉพาะ ครอบคลุมงานติดตั้งและงานซ่อมบำรุงด้วยการออกแบบ ให้คำปรึกษาและนำเสนอโซลูชันเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้า ทั้งในประเทศและต่างประเทศทำให้กลุ่มบริษัทมีความได้เปรียบในการแข่งขัน และพร้อมต่อยอดสู่ความสำเร็จในการขยายโมเดลธุรกิจที่สร้างความมั่นคงทางด้านพลังงานไฟฟ้า และสาธารณูปโภคค่ะ เร่งขับเคลื่อนพลังงานสู่ความยั่งยืนและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยการเสนอขายหุ้น IPO ในช่วงที่ผ่านมาจำนวนไม่เกิน 58 ล้านหุ้นนะคะ ที่ราคาหุ้นละ 6 บาท 50 สตางค์ค่ะ คิดเป็นอัตราส่วนราคาหุ้นต่อกำไรสุทธิต่อหุ้นย้อนหลังนะคะ หรือว่า PE ratio นะคะที่ประมาณ 15.83 เท่า เมื่อเทียบกับ PE ของตลาดหลักทรัพย์ MAI ซึ่งเป็นตลาดหลักทรัพย์ที่หุ้นของบริษัทจะเข้าจดทะเบียน เฉลี่ยในช่วงเวลา 1 ปีที่ผ่านมา ซึ่งมีค่าเท่ากับ 77.92 เท่าค่ะ จึงสะท้อนให้เห็นถึงโอกาสในการลงทุนที่โดดเด่น และถือเป็นราคาที่น่าสนใจเมื่อพิจารณาจากความแข็งแกร่งในการดำเนินงานของบริษัท โดยภายหลังการเปิดจองซื้อ IPO ในช่วงวันที่ 24 25 และ 28 ตุลาคม 67 ที่ผ่านมานะคะ นับว่าประสบความสำเร็จค่ะ โดยได้รับการสนใจนะคะ ความสนใจจากนักลงทุนเป็นอย่างมาก สะท้อนถึงความเชื่อมั่นในศักยภาพและพื้นฐานทางธุรกิจที่มีความแข็งแกร่งค่ะ โดยคาดว่านะคะจะช่วยสนับสนุนให้ iRoyal นะคะเป็นหนึ่งในหุ้นที่ได้รับความสนใจจากนักลงทุนภายหลังการเข้าเทรดค่ะ ค่ะนี่ก็คือข่าวสารของบริษัทจดทะเบียนนะคะ รวมไปถึงความเคลื่อนไหวของภาวะตลาดหุ้นในรอบสัปดาห์ค่ะ ตัวเลขเศรษฐกิจคอมเมนต์เศรษฐกิจที่น่าสนใจ ที่เรานำมาอัปเดตกันในสัปดาห์นี้นะคะ เหลือเวลาอีก 2 เดือนโค้งสุดท้ายของตลาดหุ้นไทยค่ะ ก็มาติดตามข่าวสารนะคะ กันอย่างต่อเนื่องค่ะ ทั้งเรื่องของข่าวสารในแวดวงบริษัทจดทะเบียนนะคะ เศรษฐกิจนะคะ รวมไปถึงข่าวสารในเรื่องของแวดวงการลงทุนนะคะ ที่น่าสนใจที่เราจะนำมาอัปเดตกันนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ รายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์หมดเวลาลงแล้วนะคะ พบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ เจอกันได้เป็นประจำนะคะ ในทุกๆวันศุกร์เวลา 18 นาฬิกาแบบนี้ค่ะ และหากคุณผู้ชมนะคะ ต้องการติดตามอ่านข่าวสารของสำนักข่าวหุ้นอินไซด์ค่ะ ติดตามได้ทุกแพลตฟอร์มออนไลน์นะคะ โดยฝากคุณผู้ชมนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมข่าวหุ้นอินไซด์ทุกคนด้วยค่ะ วันนี้นะคะดิฉันต้องขอตัวลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะ และขอบพระคุณสำหรับทุกการติดตามสวัสดีค่ะ